มานี่
ฉันเจ็บนะ
มา ดอกไม้ที่มันเหี่ยวเฉาอยู่ในบ้าน มันจะไปสู้ดอกไม้ที่สวยงามข้างนอกบ้านได้ยังไง
หนูก็คิดถึงพี่เหมือนกันนะคะ แล้วเมื่อไหร่พี่จะมาหาหนูอีก หนูอะเตรียมกางเกงในลายลูกไม้ไว้รอพี่แล้วนะ แล้วกระเป๋าชาแนลอะที่พี่ซื้อให้หนูอะค่ะ เพื่อนๆมีแต่คนชมว่าสวยมาก
พี่คิดถึงหนูจังเลย เดี๋ยวพี่จะรีบไปหานะ นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ฉันต่างหากที่ต้องถามคุณ ว่าคุณทำอะไร คุณนอกใจฉันไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นเหรอ ฉันถามอะตอบดิ คุณทำได้ยังไงอะที่ทำแบบนี้ได้ยังไงนะ
หยุด คุณหยุดบ้าสักที
คุณต่างหาก ที่ควรหยุดความสัมพันธ์นี้สักทีอะ เป็นถึงพ่อคนแล้วอะ เรื่องแค่นี้คิดไม่ได้
นี่คุณ
ทำไม อีนั่นมันดีกว่าฉันตรงไหนเหรอ มันวิเศษกว่าฉันตรงไหน ก็มีสองตาหนึ่งจมูกหนึ่งปากเท่ากันน่ะ ทำไม อีนั่นมันมีสามตาหรือไง คุณถึงได้ไปเลือกมันน่ะ
อยากรู้นักใช่ไหม ว่าทำไมผมถึงเลือกเขา มานี่
ฉันเจ็บนะ
มา คุณก็ดูสารรูปคุณสิ แม้แต่ผมคุณก็ยังไม่หวี กี่ปีแล้วที่คุณไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัว คุณไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมที่ผมเคยหลงรัก ผู้ชายมันก็ชอบอะไรที่มันสวยๆงามๆเป็นปกติไหม ผมจะบอกอะไรนะ ดอกไม้ที่มันเหี่ยวเฉาอยู่ในบ้าน มันจะไปสู้ดอกไม้ที่สวยงามข้างนอกบ้านได้ยังไง
เออ ก็ใช่อะสิ อย่าว่าแต่หวีผมเลย คุณดูปากฉันนี่ แม้แต่ลิปมันนะฉันยังไม่มีเวลาทาเลยด้วยซ้ำ คุณรู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะว่าฉันเอาเวลาทั้งหมดของชีวิตฉันเนี่ย มาดูแลบ้าน ดูแลคุณดูแลลูกนี่ไง ฉันลืมไปแล้ว ว่าฉันต้องดูแลตัวเองอะ แล้วเนี่ยเหรอ สิ่งที่คุณตอบแทนฉันนะ
แล้วมันเป็นความผิดของผมคนเดียวเหรอ มันก็ความผิดของคุณด้วยไม่ใช่หรือไง
นี่สินะ ที่เขาเรียกว่าถ้ามัวแต่โทษตัวเอง แล้วเมื่อไหร่คนอื่นจะผิด คุณก็เลยยกความผิดทุกอย่างมาให้ฉันไง ได้นะ ในเมื่อคุณเอาเงินในบ้านไปปรนเปรอผู้หญิงนอกบ้านได้ ฉันเองก็เอาเงินจากผู้ชายนอกบ้านกลับเข้ามาในบ้านได้เหมือนกัน คุณคอยดูแล้วกัน
ผู้หญิงโทรมๆแบบคุณเนี่ยนะ ผู้ชายที่ไหนเขาจะเอา
แต่คุณก็เคยอยากเอาฉันไม่ใช่เหรอ คุณเองก็เคยอยากได้ฉันมากไม่ใช่เหรอ ตอนที่ฉันแต่งหน้าแต่งตัว คุณอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน ที่คุณบีบบังคับให้ฉันต้องทำแบบ
นี่คุณ แต่งหน้าแต่งตัวสวยแบบนี้จะไปไหน
ทำไมหรอ เกิดอยากได้ฉันขึ้นมาเหรอ แต่โทษทีนะ พอดีคืนนี้ฉันมีนัดกับผู้ชายคนอื่นแล้ว อุ๊ย พูดถึงผู้ชายก็โทรมาพอดีเลย ฮัลโหลค่ะเซีย
คุณอย่ามาหลอกผม ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะกล้าทำ
กล้าไม่กล้าเนี่ย ก็ดูเอาเองแล้วกัน
ทำไมคุณถึงทำแบบนี้
แล้วทำไมฉันทำไม่ได้อะ ที่คุณยังทำได้เลย คุณยังกล้าออกไปหาผู้หญิงนอกบ้านได้เลย ก็หัดยอมรับให้ได้สิถ้าฉันจะออกไปหาผู้ชายคนอื่นนอกบ้านบ้างเนี่ย หัดแฟร์ๆหน่อยเถอะ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ทำให้ฉันกล้าเลวได้ขนาดนี้ สิ่งที่คุณทำเนี่ยเมื่อก่อนฉันก็ทำได้ แต่ฉันเลือกที่จะไม่ทำ เพราะฉันให้เกียรติสามีแบบคุณ แต่ครั้งเนี้ย ฉันจะทำให้คุณเห็น อ๋อ ไปรับลูกที่โรงเรียนด้วยนะ เพราะคืนนี้ฉันไม่กลับบ้าน
ชบา ชบา